ถุงละแสนนะครับ ตอนนี้นะครับ ถุงนี้นะครับ ถุงละแสนถุงสุดท้ายนะครับ ถูกนะครับ เปิดแล้วนะครับ อะไรอยู่ในนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ถุงละ 100,000 บาทนะครับ ของข้างในนะครับ จะเป็นอะไรนะครับ โอ้มีสายโทรเข้ามาอีกแล้วครับเพื่อน มีสายโทรเข้ามาอีกแล้วนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวใจเย็นๆเราลองดูดึงด้านนี้ผิดครับ ต้องตัดด้านนี้นะครับเพื่อนตัดด้านนี้นะครับ ถุงละ100,000 บาทมาเห็นพร้อมกันนะครับ เอาให้ทันนะครับ เอาให้ทันนะครับ เพื่อนๆที่เห็นนะครับ สามารถสั่งกันได้เลยนะครับ นี่ดึงแบบนี้เลยครับ ถุงละ100,000แบบนี้นะครับ ข้างในนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ มี100เหรียญนะครับ นี่ครับทันเวลาครับ นี่ครับเหรียญ UNC ซูมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับถุงละ100,000ถูกเปิดออกมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญพญาครุฑ UNC วิบวับแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สั่งมาเลยนะครับ เหรียญละ 500 บาทนะครับ ด่วนนะครับ มีเพียงไม่ถึง100เหรียญแล้วนะครับ เหลือ 90 เหรียญแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเพราะเพื่อนๆสั่งมา 10 เหรียญแล้วนะครับ